ติดตามกันต่อนะคะถึงทิศทางของราคาทองคำในตลาดโลกกันบ้างค่ะมุมมองเชิงบวกเกี่ยวกับเรื่องของทิศทางของเฟดนั้นยังคงมีอยู่นะคะหนุนนำทำให้ทิศทางของราคาทองคำยังทรงตัวอยู่ในระดับที่ค่อนข้างจะดีแต่ว่าเมื่อวานที่ผ่านมานั้นก็มีแรงเทขายทำกำไรเหมือนกันค่ะลงไปทดสอบแนวรับนะคะที่สักประมาณ 1,340 เหรียญได้นะคะแล้วก็มีแรง rebound กลับคืนมาปัจจัยที่ยังคงติดตามกันอยู่นะคะยังอยู่ในค่ำคืนวันนี้แหละค่ะว่าสุดท้ายแล้วจะเป็นอย่างไรหลังจากที่มีการประกาศตัวเลขเศรษฐกิจออกมาค่อนข้างจะอ่อนแอนะคะเราไปดูกันค่ะสำหรับราคาทองคำล่าสุดในเช้าวันนี้นะคะบรรยากาศการซื้อขายล่าสุดนั้นราคาทองคำขยับลดลงไป1เหรียญ51เซนต์ค่ะลงมายืนอยู่ที่ 1,343 เหรียญ54 เซนต์ส่วนราคาทองคำแท่งนะคะวันนี้ก็มีการปรับเปลี่ยนนะคะ2ครั้งด้วยกันค่ะสรุปแล้วนะคะปรับลดลงไปในวันนี้นะคะ50 บาทนะคะลงสู่ระดับ การขาย 19,800 บาทค่ะส่วนทองรูปพรรณนะคะขายออกอยู่ที่ 20,200 บาทค่ะบรรยากาศการลงทุนในระยะเวลาถัดไปนะคะจะเป็นอย่างไรเราจะไปพูดคุยกันค่ะจากทางด้านของคุณณัฐฑี จุฑาวรากุลนะคะประธานเจ้าหน้าที่บริหารจาก Classic Gold Futures ค่ะสวัสดีค่ะคุณณัฐคะ
สวัสดีค่ะคุณแพน
ค่ะถ้าหากว่าเราประเมินทิศทางของการลงทุนในทองคำนะคะปัจจัยที่เราจะต้องจับตาเป็นพิเศษมีอะไรบ้างคะ
ค่ะสำหรับราคาทองคำในตอนนี้นะคะก็ถือว่าการประชุมของ FOMC ก็เริ่มแล้ววันหนึ่งนะคะแล้วก็สำหรับค่ำคืนนี้นะคะก็จะมีสรุปผลการประชุมนะคะออกมาแล้วก็รวมถึงประธานเฟดนายเบน
ค่ะ
เบอร์นันเก้ก็จะออกมาแถลงผลการประชุมนะคะประมาณ ตี 1 บ้านเราซึ่งคาดว่าในช่วงนั้นนะจะสร้างความผันผวนกับราคาทองคำได้ค่อนข้างสูงนะรวมถึงจริงๆแล้วสัปดาห์นี้ก็จะมีตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐนะคะในช่วงทุ่ม 15นะคะวันนี้ก็จะมียอดการจ้างงานนอกภาคการเกษตรโดย ADP นะตรงนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเลขที่สำคัญที่อาจจะต้องติดตามสำหรับสัปดาห์นี้นะคะแล้วก็จริงๆสำหรับประเด็นทางด้านการประชุม FOMC นะก็ถือว่าทำให้ราคาทองคำปรับตัวบวกขึ้นมาอย่างต่อเนื่องนะคะแล้วก็สำหรับค่ำคืนนี้นะคะก็ต้องดูว่าถ้าเกิดว่ามีการแถลงผลการประชุมออกมานะคะแล้วก็เป็นไปตามนั้นนะคะอาจจะมีโอกาสที่จะมีแรงขายแล้วก็ sell on fact ลงมาได้นะคะทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยสำหรับราคาทองคำในสัปดาห์นี้นะคะให้กรอบแนวรับอยู่ที่ระดับ 1,340 เหรียญ 1,325 เหรียญแล้วก็ถ้าหลุดบริเวณ 1,325 เหรียญนะคะมีโอกาสที่จะปรับลงไปที่แนวรับบริเวณ 1,305 เหรียญ US ดอลลาร์นะคะซึ่งประเมินถ้าประเมินเป็นเงินบาทณปัจจุบันนะคะแนวรับจะอยู่ที่ระดับ
ค่ะ
19,750 บาท 19,600 บาท แล้วก็ 19,400 บาทนะคะส่วนแนวต้านด้านบนก็ต้องดูแนวต้านแรกนะ 1,360 เหรียญถือว่าเป็นไฮที่เมื่อวานก็ยังไม่สามารถผ่านไปได้นะคะก็มีแรงขายลงมานะคะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดสามารถผ่านแนวต้านบริเวณ 1,360 นะคะเราให้แนวต้านที่ระดับ 1,380 เหรียญแล้วก็ 1,400 เหรียญ US ดอลลาร์นะคะที่ระดับ 19,950 บาท 21,150 บาท แล้วก็ 23,50 บาทนะคะแล้วก็เทรนสำหรับช่วงนี้นะถ้าราคาทองคำมีการย่อตัวลงมาก็ยังอาจจะเข้ามาเก็งกำไรนะคะค่ะซื้อได้ถ้าไม่หลุดบริเวณ 1,325 เหรียญนะคะแต่ว่าต้องบอกว่าสัปดาห์นี้นะคะการที่ราคาทองคำปรับตัวขึ้นมาแรงก็เลยเริ่มมีแรงย่อตัวลงมานะคะแล้วก็มีการพักฐานลงมาได้เพราะฉะนั้นก็แนะนำว่าถ้าเกิดว่า มีการย่อตัวลงมาก็เข้ามาซื้อนะคะแล้วก็ปิดทำกำไรบริเวณแนวต้านต่างๆค่ะ
ค่ะได้ค่ะวันนี้ขอบพระคุณมากนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะก็ถือว่าเป็นการประเมินทิศทางของการลงทุนนะคะช่วงนี้ถ้าหากว่ามองกรอบระยะสั้นถึงกลางนะคะทิศทางของราคาทองคำนั้นน่าจะได้รับอานิสงส์จากการที่จะมีการคงมาตรการ QE หรือว่าการกระตุ้นเศรษฐกิจในมูลค่าประมาณ 8.5 หมื่นล้านเหรียญสหรัฐต่อเดือนต่อไปอีกสักระยะหนึ่งนะคะเอา